รายการนะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของยายเทียบนะฮะบรรยากาศน่ากลัวมากนะตอนนี้เดี๋ยวผมถ่ายภาพสดให้ดูเลยนะครับ
อันนี้ไม่ใช่คุณยายอ่ะ
อ้าวใช่ป่ะอ้าวไม่ใช่ยายเหรอ
ใครอ่ะ ไม่ใช่ ใครเป็นเพื่อนเขา ใครเป็นเพื่อนเขา ปกติเขาชอบไปพวกอะไรนะไปวัดผงวัดแขก
เอาหนูมานี่หนูมานี่
ไปหรือเปล่า
หนูเป็นเพื่อนเขาอ่ะ
ใครเป็นเพื่อนเขามานี่หน่อย ใช่ไหม เออ เขาเขามีไปอะไรมาหรือเปล่า
ใช่ใช่วิญญาณคุณยายป่ะ
นี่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เพื่อนเขา
เพื่อนเขาอยู่นี่ครับ เพื่อนเขาอยู่นี่
ยายบอก
เขามีองค์
เขา
เออ
เขาเคยกินน้ำมนต์แล้วก็อ้วก
เออไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่คุณยายครับ คุณยายไม่ได้เข้ามา ใจเย็นๆไปเอาน้ำมนต์มาให้พี่นิวหน่อยปะเดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วก็พาไปนอนพัก นี่ไม่ใช่คุณยายนะ
ใช่
เล่นอยู่สิบหกดอก
นี่เขารู้สึกตัวไหมครับ
เพื่อนเขาบอกว่าที่มหาวิทยาลัยก็เคยเป็น
ชื่ออะไรนะครับ
เออ
คอปเปอร์ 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 เอ๊ะ
เฮ้ยน่ากลัวมาก
ตัวไหม
รู้ครับแต่ รู้แต่
ควบคุมไม่ได้
เฮ้ยน่ากลัวมาก
เมื่อกี้อาการที่เกิดขึ้นเนี่ยคืออะไรครับ เราเราเรามีอาการอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อสักครู่เนี่ย
ตอนแรกก็นั่ง ไปแล้วก็ รู้สึก รู้สึกเย็นเย็นแล้วก็ แน่นหน้าอกแล้วหายคือหายใจแบบ หายใจไม่ค่อยออก
ครับ
แล้วก็มันเหมือนมีอะไรมากดตรงนี้
อ่า แล้วแล้ว
แล้วมือก็มือก็ชา
อาการลักษณะเมื่อกี้ค่อนข้างที่น่ากลัวมากเลยครับเหมือนคอปเปอร์จะแบบ ช็อกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะสั่นแรงมาก รู้อาการตลอดว่าครับ
เมื่อกี้
ครับ
รู้ รู้รู้ว่า ว่าสั่น
มีใครคุยกับเราไหม ไม่มีแต่อาการที่เกิดขึ้นเอง ตอนนี้ยังสั่นอยู่เลยนะฮะ เรา โอเคไหมครับ
เฮ้ย
ต้องถามว่าต้องถามว่าที่บ้านที่บ้านเราเนี่ยเราเรามีเอาพวกกุมงกุมารกลับมาไหว้หรือเปล่า
ที่บ้านที่หอนะครับ
ตัวที่เราอยู่เออ มีไปล็อกอะไรมาหรือเปล่า
กุมาร
มีไหมมีไหว้พวกกุมารมีเทพอย่างอื่นอะไรอีกไหม
ก็มี มีมีปลาให้ ให้องค์พ่อพ่อองค์ดำมาองค์หนึ่งแล้วก็
อืม
ตอนตอนไปครอบครูได้ พระพิฆเนศ
อืม
ตอนที่
อืม อืม
ก็มาส่ง
อืมอืม พยายามอย่าไปสถานที่เหล่านั้นถ้าเราไม่มั่นใจในการที่เราจะไปอยู่นะไม่นั้นเนี่ยชีวิตชีวิต ของคุณอะแม้นั้นชีวิตคู่จะมีปัญหานะ ใจเย็นทำจิตนิ่งๆถ้าไม่ไหวออกไปนั่งข้างนอกก่อน แล้วก็เอานี้กลับบ้าน นะยังไงไป